สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกๆท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินแบ่งขายทั้งสดและผ่อนนะคะ ในโครงการวิจิตราธานีค่ะ โครงการวิจิตราธานีเปิ้ลขอบอกนะคะ ว่าเลิศหรูอลังการมากนะคะ สถาปัตยกรรมของเขาก็เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ แล้วก็มีความร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ มีทะเลสาบอยู่กลางโครงการนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลมารีวิวค่ะหน้าแปลงที่ดินนะคะ หมายเลข5นะคะเนี่ยหมายเลข5จะเริ่มจากหมุดตรงนี้เลยนะคะ แปลงหมายเลข5จะมีทั้งหมด 478 ตารางวานะคะ นี่คือแปลงหมายเลข5นะคะล้นสิ้นสุดที่หมุดแดงตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงหมายเลข5นะคะ เนี่ยค่ะใน จำนวนที่ดินก็คือ 478 ตารางวานะคะ มาจัด Promotion พิเศษสุดๆนะคะ ปกติที่นี่เขาขายตารางวาละ 25,000 นะคะ ในอดีตนะคะ ตอนนี้มาจัด Promotion พิเศษเลยนะคะ ตารางวาละ 18,000 บาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ Promotion ของเราถึงแค่ 21 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะในที่ดินแบ่งขายทั้งสดและผ่อนถ้าท่านซื้อสดนะคะ เราโฉนดเราพร้อมโอนทุกวันแล้วก็ทุกแปลงนะคะเนี่ยค่ะเปิ้ลมาเร็วที่แปลงที่5นะคะ ถ้าท่านจะซื้อเงินผ่อนนะคะ ถ้าซื้อเงินผ่อนนะคะ เราให้ท่านผ่อน 5 ปีแบบไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะ Promotion พิเศษแบบนี้เงื่อนไขพิเศษแบบนี้ไม่ได้หาง่าย ๆนะคะ เห็นไหมคะว่านกกำลังบินอยู่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะ นี่คือแปลงที่5นะคะ ผ่อนทั้งหมด 5 ปีไม่มีดอกเบี้ยนะคะ จองแปลงละ 100,000 บาทนะคะ วางเงินดาวน์อีก 10% ของราคาที่ดินนะคะ แล้วก็ผ่อนไปเลยค่ะ 60 เดือนก็คือ 5 ปีนะคะ ใช้บัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของท่านนะคะ เพื่อทำสัญญากับเราเท่านั้นเองนะคะเนี่ยค่ะคือแปลงที่ 5 เดี๋ยวเปิ้ลจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ แปลงที่ 5 เสร็จแล้วก็จะเป็นแปลงที่ 6 นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะรีวิวทีเดียว 3 แปลงเลยนะคะ การเดินทางมาที่นี่ก็แสนจะสะดวกสบายนะคะเปิ้ลจะขอบอกนะคะ ก็เพราะว่ามาทางเส้นด่วนทางด่วนยกระดับนะคะ บางนาบางพลีบางปะกงนะคะ ถนนบางนาตราดนะคะแล้วก็ทางหลวงเขตพิเศษกรุงเทพชลบุรีสายใหม่นะคะ มอเตอร์เวย์วงแหวนรอบนอกนะคะ บางพลีบางปะอินนะคะ มาถึงสะดวกมากๆเลยนะคะ ลงทางด่วนที่บางนาตราดนะคะกม.ที่ 36 ค่ะ เข้ามายังที่ดินของเราแค่ 2 กิโลนะคะ ก็จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เป็นแปลงที่ 6 นะคะ เริ่มแปลงที่ 6 แล้วนะคะ แปลงที่ 6 ก็จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 511 ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ 511 ตารางวานะคะ แปลงที่ 5 แปลงที่ 6 นะคะ 511 ตารางวานะคะ Promotion พิเศษแบบนี้เงื่อนไขพิเศษแบบนี้นะคะ ไม่ได้หาง่ายๆแล้วค่ะ แล้วทำเลที่ดินตรงนี้เป็นทำเลทองค่ะ เป็นโครงการวิจิตรธานีเป็นโครงการที่อยู่อาศัยที่มีศักยภาพสูงมาก ซื้อไว้ยังไงก็ได้กำไรค่ะ มีอนาคตแน่นอนนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ๆบริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะมี เซ็นทรัลซิตี้บางนาซีคอนสแควร์นะคะเสรีเซ็นเตอร์นะคะเนี่ยค่ะ นะคะ สนใจรีบมาเลยนะคะ ถึงแค่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ราคามือตารางวาละ 18,000 บาทนะคะ ที่ดินแถวนี้นะคะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ในโครงการวิจิตราธานีค่ะ เป็นโครงการที่เลิศหรูอลังการมากเลยนะคะ แค่ซุ้มประตูนี้ก็หน้ากว้าง 100 เมตรนะคะ สไตล์ยุโรปนะคะ แล้วเข้ามาข้างในก็จะมีแต่ต้นไม้ พันต้นไม้ต้นใหญ่ๆอะค่ะ ซึ่งแบบมีความร่มรื่นมากค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแปลงที่ 7 นะคะ มาที่แปลงที่ 7 นะคะ แปลงที่ 7 นะคะ ก็จะมีจำนวนเนื้อที่ทั้งหมด 407 ตารางวาค่ะ แปลงที่ 7 นะคะ 407 ตารางวานะคะ เห็นไหมคะหูยสวยงามมากธรรมชาติสุดๆนะคะ ใครจะมาซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านขายก็ได้นะคะ หรือจะมาซื้อไว้เพื่อสร้างบ้านของตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ มีความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ เงียบสงบนะคะ และก็ร่มรื่นมาก และโครงการวิจิตราธานีนะคะ ก็มีทะเลสาบอยู่กลางโครงการนะคะ ตรงนี้คือแปลงที่ 7 นะคะ เนี่ยจะสิ้นสุดแปลงที่ 7 นะคะ แปลงที่ 7 ก็คือ 407 ตารางวาเนี่ยค่ะธงเหลืองของเรานะคะ นี่แปลงที่ 7 นะคะ สถานที่ใกล้เคียงของที่ดินก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลหอมศีลนะคะ วัดสุคันธารารามนะคะ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมเวโกนะคะ ที่ดินในโครงการวิจิตราธานีนะคะ ตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดนะคะกมที่ 36 ค่ะตำบลหอมศีลนะคะอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยู่ใกล้สมุทรปราการนะคะทำเลแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะคะ มีความร่มรื่นความสงบนะคะ เป็นทำเลทองค่ะ มีอนาคตค่ะ แล้วเราจัดโปรโมชั่นพิเศษเงื่อนไขพิเศษนะคะ ในตารางวาละ